จะมาเล่นในเกมนี้ใน part ที่สี่ part สุดท้ายกันนะครับเออเจอ เจอ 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 อี ตี ตรุด แล้วอีกเลย ที่ ที่อะโฆษณาไม่เป็นไร ไอ้ยี่สิบสามก็เพราะว่าเมื่อกี้ผมกดดูโฆษณาไปเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวผมได้โฆษณาให้ดูนะ เพลงอย่างน่ากลัวเลย นี่คือข้างหลังนะครับเราไปปล้นธนาคารมาตำรวจก็เลยจับเรา เชื่อ กำลังหลบหนีตำรวจอยู่ เอ๊ะตำรวจตำรวจ เอ้ยเอ้าแค่นิดเดียวผ่านแหละ ตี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  เด็ด อ้าวไปเสียงเลย ไปเสียงเลย อันนี้ผมเลือกโฆษณาให้ดู นี่ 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 ผ่านแล้ว มา <laughs> เออ แต่ถ้ามีคนคอมเมนต์อะไรมาบอกอยู่กับ อะไรผมก็จะไม่ท่าผมก็จะไม่ทำอันนี้เป็นอันสุดท้ายนะผมก็จะก็จะมีอีก โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ้างก็อย่าลืมกดติดตามที่หน้าจอถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย